พื่อนๆพ่อแม่ได้เห็นได้สังเกตได้ศึกษาความรู้ของที่พ่อแม่
ครับ
นักกีฬาเนี่ยที่เขาเพิ่งเข้ามา 2 ปี
ครับ
3 ปีอะกับคนที่เขาอยู่มา5 ปี 10 ปีเนี่ยณปัจจุบันเนี้ยโลกของข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันตามกันทันไหม
มันตามกันทันนะครับ
อืม
ถ้าคนเราทุกคนใฝ่รู้นะ
ครับ
แต่ถ้าถามมองว่าถ้าไปฟังคนนู้นพูดทีคนนี้พูดทีก็อาจจะมีปัญหา
อืม
แต่ถ้าเราต้องการเรียนรู้จริงๆเพราะว่าทุกวันนี้ในระบบโซเชียลทั้งหมดเนี่ย มันสามารถสืบค้นได้หมดเลยอ่ะเราไม่รู้อะไรเราแค่พิมพ์หัวข้อไปเรื่องนึงหมดปั๊บมันก็เด้งมาหมดแล้วว่าอ๋อเรื่องนี้มันพูดเรื่องนี้นะการฝึกแบบนี้ทำแบบนี้นะ
อืม ครับ อืม
การให้หลักการอะไรแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยเขาจะบอกออกมาหมดเลยนักวิชาการก็จะเขียนไว้หมดเลยแม้กระทั่งภายในประเทศต่างประเทศหรือแม้กระทั่งทุกวันนี้
ครับ
มันก็เรียนรู้กันง่ายอ่ะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นภาษาไหนมันก็สามารถแปลออกมาเป็นภาษาไทยได้หมดแล้ว
อืม อืม
ใช่ไหมครับเพราะนั้นมันเรียนรู้กันง่ายมันก็ขึ้นอยู่ว่าทุกคนจะใฝ่รู้ขนาดไหนเท่านั้นเองครับ
การพูดคุยวันนี้ซึ่งไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เราจะได้คุยกันนะพี่นะ
ครับ
<chuckles> ผมว่าคุยกับพี่ผมสนุกแล้วผมว่าพี่ก็น่าจะได้บางเรื่องที่บางทีอาจจะตกหล่นในการเขียน
ครับ
ในการนึกขึ้นมาแล้วมานึกกันสดๆมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะพี่นะ <chuckles>
ใช่ ที่พูดอ่ะ
พี่วินอยากสื่อสารอะไรไปถึง โค้ชพ่อโค้ชแม่แล้วพี่วินอยากจะสื่อสารอะไรกับโค้ชรุ่นใหม่ๆบ้าง
ก็อยากฝากทุกคนนะครับว่าถ้าเป็นไปได้เราทำตัวเราเองอย่าให้เป็นน้ำเต็มแก้ว
ครับ
ใครพูดอะไรก็รับฟังไว้ใครชี้แนะอะไรก็รับฟังไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นมันถูกหรือมันผิด มันดีหรือมันไม่ดีอย่างไร แล้วลองเอาไปไตร่ตรองดูว่าสิ่งไหนเหมาะสมเหมาะที่สำหรับในการที่เราจะปฏิบัติต่อหรือไม่ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูครับ
อืม วัยที่มีลูกอายุเท่าผมนี่ผมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้พี่ฟังนิดหนึ่งในแวดวงของเพื่อนๆลูกผมเนี่ยลูกผมอายุ10ปีพี่
ครับ
คนส่วนใหญ่
อืม
90%เนี่ยอยู่ในอายุวัยประมาณสัก30กลางๆถึง 40กลางๆโดยเฉลี่ย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นตัวผมเองเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นผู้อาวุโสไปโดยธรรมชาติ แต่เราต้องเลี้ยงลูกในวัยเดียวกับเขา
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าเออผมก็เคยเกือบจะคิดว่าจะไม่อยากทำอะไรแล้วเหมือนกันอยากจะ
อืม
เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังอยากจะทำงานที่เรียกว่าเป็นงานที่ไม่ต้องเป็นสปอตไลต์อะเหมือนอย่างเงี้ยที่ผมทำช่องโค้ชพ่อโค้ชแม่หรือว่า ทุกวันนี้ที่ทำเนี่ยเดิมเนี่ยผมไม่คิดจะทำแล้วนะ
ครับ
แต่พอมันเกิด
อืม
ความคิดว่าเฮ้ยลูกเราแค่10ขวบ แล้วถ้าเราหยุดคุ้นเคยสิ่งที่เราชอบเนี่ย
ครับ
ทุกวันนี้เราบอกว่าเราอายุเยอะเราไม่อยากทำแล้วแต่ปรากฏว่าเรามานั่งนึกไปนึกมาเฮ้ยอายุมันไม่เกี่ยวนี่พี่
อืม
มันอยู่ที่คิดว่าเรามีวิธีคิดแบบไหนว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะเป็นตัวอย่างที่ดีกับลูกเรา
ไม่เกี่ยว
ว่าเรายังเป็นคนที่อัปเดตนะ มันไม่ได้ตกยุคนะ เราอายุแค่เยอะ
อืม
แต่ว่าความคิดเราจะไม่แก่ตามนะ ผมก็เลยต้องพยายามเล่น TikTok พี่
อืม
ผมก็พยายามจะต้องทำอะไรบางอย่างที่เพื่อจะได้คิดว่าอย่างน้อยประคองตัวเองให้อยู่ในยุคให้ได้
อืม
<chuckles>
มันใช่นะมันใช่เลยแหละแต่จริงๆแล้วนะครับ คือร่างกายอ่ะของเราอ่ะใช่มันมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
แต่จริงๆ จิต และความคิดของเราต่างหากล่ะที่ยังอยู่
ครับ
ที่เรายังต้อง พัฒนาการ
ครับ
อย่างต่อเนื่องเพื่ออะไรเพื่อคนที่อยู่ในครอบครัวของเราคนที่อยู่รอบข้างเรา ที่เขาจะต้องสืบทอดและเจตนารมณ์ของเราต่อไปเนี่ยเพราะถ้าวันใดวันหนึ่งอ่ะเพราะร่างกายเราอ่ะมันจะทรุดโทรมลงไปเรื่อยๆแหละมันจะมีคำว่าถดถอยมันไม่มีคำว่าคงที่
อืม ใช่ครับ
แต่จิตใจเราของเราต่างหากล่ะที่เรายังเข้มแข็งอยู่เรายังอยากจะสู้ต่อไปในอนาคตข้างหน้า
อืม มี
มันจะทำให้มันถึงต้องเราถึงต้องทำให้ว่าเราจะต้องทำใครทำเพื่อใครอ่ะก็เพื่อลูกของเราเนี่ยแหละเพื่อครอบครัวของเราเพื่อคนรอบข้างของเรา
อืม
ให้มันดียิ่งขึ้นไปในตราบใดที่เรายังมีกำลังที่ยังมา
ผมว่าของ
อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆความคิดเนี่ยความคิดของเราที่เราสามารถจะชี้แนะเขาได้ต่อไป
พี่ลูกพี่จะต้องออกเรือนใช่ไหม?
ใช่ใช่แต่อันนั้นมันเป็นมันเขาเรียกว่าอะไรล่ะเขาเรียกว่ามันเป็นสิทธิของเขาแล้วอ่ะ
ครับ
มันเป็นสิทธิที่เขาจะเลือกว่าเขาอยากจะมีไหมเขาอยากจะมีครอบครัวไหม
อา อ๋อเขาอาจจะอยากไม่อยากมีอะไร
มีแล้ว
ใช้ชีวิตอิสระอย่างงี้ก็ได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็แล้วแต่เขา
ยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะพี่นะ
มันเปลี่ยนไปแล้วมันไม่เหมือนสมัยเราใครๆก็จะพูดบอกว่าปู่ย่าตายายอยากอุ้มหลานแล้วอะไรทำนองนั้น
อาไม่ใช่แล้ว
ให้เราเป็นฝั่งเป็นฝาอยากให้มีแต่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรทำนองนั้นนะครับ
ครับ ทั้งฝั่งพ่อแม่และโคชใช่ไหม?
ใช่ครับใช่
อืม อือ ๆ ๆ ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีในการทำความรู้จักของโค้ชบ้านนอก และก็โค้ชพ่อโค้ชแม่ พี่เอกโค้ชพ่อโค้ชแม่ วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับที่สละเวลามาโดยที่ต้องบอกว่าไม่ง่ายเหมือนกันที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แล้วจะคุยกันได้ออกรสออกชาติขนาดนี้นะครับ <chuckles> ไม่ง่ายนะ พี่อัศวิน พูลทวีนะครับ ผู้เชี่ยวชาญหรือครูชำนาญการพิเศษ
ครับ ครับ
โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี
เป็นตำแหน่งทางราชการ
อืม
ครับ
ก็หวังว่าเดี๋ยวเราคงจะได้มุมมองได้ประสบการณ์ อย่าลืมไปติดตามเพจโค้ชบ้านนอกนะครับ แล้วก็บทความข้อความไหนที่มันรู้สึกว่าเป็นกระแสช่วงนี้ โดยเฉพาะความรู้ใหม่ๆเรื่องของจิตวิทยาการกีฬา แล้วก็การทำงานของระหว่างพ่อแม่ที่วันนี้ต้องประสานเป็นหนึ่งเดียวกับโค้ชให้ได้ ไม่ใช่ว่าโค้ชลำพังคิดเองทำเองเหมือนยุคเก่าๆก็ไม่ได้ใช่ไหมครับพี่ปัจจุบัน
เรื่องหนึ่งนะครับก็คือว่า
ครับ
ในบทความทุกๆบทความนะครับถ้าพอใจบทความไหนสามารถที่นำไปปรับใช้ได้ผมยินดีอย่างยิ่งครับ
อืม
สามารถที่จะคัดลอกไปดำเนินการไปจัดการต่อไปได้เลยไม่ห่วงไม่ห้ามครับ
อืม ครับ
ยินดีอย่างยิ่งครับผมขอบคุณมากครับ
โอ้โฮ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับ